ขายของเสร็จ กล่อมลูกนอนแล้วหนึ่งไทยแลนด์จุกรู กล่อมลาบุกี้นอนค่ะร้องเพลงกล่อมลาบุกี้เอ็นดู ความเป็นแม่สูงมากลูกอืม มีความเป็นแม่สูงมากค่ะกล่อมลูกนอนคือเป็นไลฟ์ที่สนุกสนานมากเหมือนไม่ได้ไม่ได้มาขายของอะ่ะเหมือนมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลาบุกี้ยังงงอะ่ะเอาจริงลาบุกี้ถ้าเป็นทางการนี่ลาบุกี้งอแงแล้วไง นี่ก็ถือว่าไม่ไม่งอแงลาบุกี้อยู่จนจบอะทุกคนคิดดู เอ็นดูพี่ปายก็เห็นน้องแบบ มีงอแงบ้างก็กล่อมนอนเลยสิคะเหลือแต่เอานมให้กินน่ะเอาสิ อืม น่ารักมากลาบุกี้ก็น่ารักมาก คือแบบว่า มันเป็น แบบดูเป็นกันเองมาก มาขายของยังไงเหมือนมาเล่นน่ะ อืม น่ารักจริงๆทุกคนน่ารักทั้งครอบครัวทั้งเอ่อ เอ่อ ซี อี โอ ทั้งหลายทั้งตัวแทนเออนั่นแหละทั้งหมดอะ ทั้งแอดมงแอดมินดูเป็นกันเองกับน้องมาก น่ารักเนอะ ดูแบบเป็นคนในครอบครัวจริงๆ
นอนเลย
ใช่นี่
อายืนให้มานี่
ใช้ทั้งสองแบบนี้นะครับ อย่ากระมิดกระเมียนนะฮะบีบออกมาให้หมดเลยครับ อ่าต้องบำรุงนะใช้ใช้ทั้งทีต้องเอาให้ถึงเอาให้หมดนะครับ หนึ่งครั้งนะครับตอนหนึ่งคืนก่อนจะก่อนจะนอนเนี่ยอย่าเพิ่งหลับนะฮะใช้เซอร์ซิสก่อนได้เลยครับ ก็ละเลงลงไปที่ผิวหน้านะครับ
อ่า
ทาเข้าไป นี่ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ซึมอ่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเยอะ
ต้องทาไปก่อนใช่
ทำไมไม่ซึมทาเข้าไปเรื่อยๆครับทาเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเห็นผลแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้
เออรอแป๊บนึง
อ่า
อ่าแป๊บนึงนะฮะ
พี่ หนูต้องมุมนี้
อืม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 
นี่แล้วก็ มันก็จะเหมือนเป็นการ มาร์กหน้าไปในตัวใช่แล้วก็นวดไปใช่
ใช่ฮะ ฮะใช่ฮะ
อ่า
อืม อื
<laughs>
ม
ได้แล้ว แล้วน่าจะรู้สึกแบบว่าชุ่มชุ่มชื้น
อ่า มันจะชุ่มชื่นครับชุ่มชื่นนะครับแล้วเราเราเราทิ้งไว้แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันจะซึม
อ่าชุ่มชื้นชุ่มชื้น
ต้อง
โอเค
เออ
ใช่ทิ้งไปก่อนใช่ค่ะทิ้งแล้วก็นวดไปนิดนึงอ่ะ
แป๊บแป๊บเดียวฮะแป๊บเดียว อ่า
จึงจึงเหนียวมาก
หนึ่งนาทีปุ๊บจึงจึงเหมียว
โอ้ย
อุ้ย
อ่า <laughs> ถูกต้อง
เอาเดี๋ยวลูกช่วยลูกช่วย
เออเดี๋ยวนะ
มาแต่ไกลเลย
กำลังทาอยู่
พอดีพอดีไม่มีกระจก
เออนั่นน่ะดิ
แล้วก็มองกล้องอยู่อย่างเดียวเลยนะเรา
มองไม่เห็นเนี่ย
นี่ต้องดูตรงนั้นตรงนั้น
โชว์กัดโชว์กัด
เออ
ใช่อันนี้ซึมแล้วเลย
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มซึมแล้วเห็นไหม
อ่าเริ่มซึมแล้ว
อย่าไปขูดมันต่อนะคะ ปล่อยให้เขาซึมไปเอง
เห็นไหมซึมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ สบู่กลิ่นกี้
เออเออเออด้วยไม่เนี่ยเออด้วย
เออ
เออ
สบู่กินใครนะ
อ่าอ่าอ่า
กลิ่นกี้ฮะ
อืม
อุ้ย
เออยายเบนชมบอกว่า ตัวยายเบนบอกว่าหอมมากเลย
อ่ากี้กี้บรรจุกล่องให้พี่ๆนะครับ
ใครอยากได้สบู่ เอส ซี นะครับโซซิสหัวแคนดี้บิงเราก็ได้สบู่ของลาบูกี้ไปด้วยเลยในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทพิมพ์ เอส สี่ จ้า
ครับสำหรับสำหรับ เอส ซี เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับว่าเพราะว่าสบู่ลาบูกี้เพียงแค่ก้อนเดียวเนี่ยราคาที่หน้ากล่องเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบบาท
โอเค อ่ะ
นะครับ
หยุดหยุด
แคนดี้บลิงนะครับปกติขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
ส่วนโซซิสเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทที่กล่องนะครับถ้ารวมกันทั้งสามอย่างเนี่ยโอ้โหตั้งเท่าไหร่นะฮะอันนี้ขึ้นเป็น สามพัน เลยแต่เราจะขายในราคาที่ทุกคนจะต้องชอบแน่ๆครับ เอส สี่ พิมพ์ เอส สี่ นะครับเพียงในในราคาเท่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
เย้
ตอนนี้โค้งสุดท้ายจริงๆละ โค้งสุดท้ายจริงๆ อยากให้พี่ปายร้องเพลงกล่อม กล่อมหน่อย
ใกล้หลับแล้วเนี่ย
เอ
กล่อมแล้วท่าได้แล้วท่าได้แล้วท่าได้แล้ว
เอ เอ เอเอ
เอาเอ
เอเอนอนสลาด
เคยเคย มันมีแบบใช่
นอนสลารับตาไปสิกอม
ขึ้นหมดแล้วดิ
มีเพื่อน
เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย
ว่าต้องมาทำว่ากินกล้วย
อ่ะพี่ปายฝากโซซิสหน่อยค่ะพี่ปาย
ฝากผลิตภัณฑ์โซซิสด้วยนะคะ Sleeping Mask คือผลิตภัณฑ์นี้อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ แล้วก็ลองทดลองใช้ดู แล้วทุกคนจะได้สัมผัสถึงว่ามันใช้ดีจริง ๆ แล้วมันก็เป็นตัวช่วยที่สุดพิเศษสำหรับหนูหน้าของเราทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นี้ด้วยก็ไปก็เป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์นี้ ก็ ก็มันดีจริงๆ ทุกคนต้องลองใช้นะครับ ต้องลองใช้ใช้ดี มา boost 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 ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยที่มาร่วม ซี เอฟ แล้วก็มาร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์โซซิสในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณพี่น้ำหวาน ขอบคุณพี่พลอย ขอบคุณพี่ปาย ขอบคุณพี่นาวินต้า แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับใน live stream วันนี้